Vlad and Niki.
Burn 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 burn
คริสอยู่ไหนจ๊ะ
คริสตโอ้
นี่ทำอะไรอะคริส
ผมน่ะกำลังสร้างปราสาททรายฮะ
หอ อยากจะไปอียิปต์ไหมล่ะ
อยากฮะ
อ๋อแม่รู้แล้วล่ะ งั้นเราลองเลือกประเทศแล้วไปกันนะ
ครับ
อียิปต์ไปกันเลย โอ้คริส ดูดิ อะไรอยู่ข้างในเนี่ย
ผีเหรอ
เฮ้ยน่ากลัว หมุนเลยหมุน 1 2ว้าวคริสดูสิโอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะโอ้ยเราไม่ทองแล้ว โอ้ยเรารวยแล้ว ว้าวนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ประเทศอะไรเอ่ย ขนมปังเหรอ มีหน้ากากด้วย มีพิซซ่าเอ้า เราอยู่ที่อิตาลียังไงเลยจ๊ะคริส
ผมอยากจะทำพิซซ่า
ได้เลยจ้า เราจะโรยแป้งตรงนี้ก่อนเนอะ
ทำพิซซ่า
ใช่แล้ว เราจะใส่ซอสแล้วก็ชีส
อ่าฮะ
ใส่เปปเปอโรนี่
อร่อยยัง
พิซซ่าของเราจะต้องเอาไปอบในเตาอบโบราณ เฮ้ยเหนื่อย ทีนี้ก็รอ15 นาที น่าอร่อย วู้
อันนั้นของแม่นี่ของผมนะฮะ
จ้า
ว้าวสุดยอดเลยฮะ
อร่อยจังเลยเนอะเอาล่ะงั้นเราไปต่อกันมาเลือกประเทศกันเลย โหคริสนี่มันประเทศอะไรอะ
ไม่รู้ฮะ
มีนกแก้วมีงูด้วย แถมยังชื่อดังเรื่องฟุตบอลหรือว่าบราซิลอะ เฮ้ย
เย้
งั้นมาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าเนอะ
ครับ
ป้าไปเร็วเข้า1 2 3 4 5 6 7 8ไปเลยนะคริสนี่ใช่คริสหรือเปล่าอะ อยู่ไหนกันนะ <laughs> คริสอยู่นี่นี่เองอะลูกรักชอบไหมจ๊ะ high five หน่อย เลือกประเทศต่อไปเลย
เย้
คริสคริสคริส โอ้คริสอยู่นี่นี่เองอะ
แม่ผมหนาว
นั่นน่ะสิเนอะ นี่ไง อาศัยเลยลูก แถมอันนี้ก็ของแม่ อิตาลี จีน South Pole North Pole ฮะ นี่เราอยู่กรีนแลนด์เหรอ
ใช่ฮะแม่ แม่ฮะลูกๆอยู่ไหนอะ
เฮ้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ลูกรัก นี่ของเล่นหนูหรือเปล่า ว้าว นี่มันรถถูกแช่แข็งอยู่ในก้อนน้ำแข็งนี่เนอะถ้าอย่างนั้นก็ทุบเลยฮะใช่แล้ว ทุบเลยจ้า โอ้โห
ได้แล้วฮะแม่วุ้นวุ้นวุ้น
ว้าวคริส เฮ้ยคริส นี่มันที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้ แม่ครับผมรู้แล้วประเทศจีนไง
โอ้ใช่แล้วประเทศจีน นี่
ฮ่า
โอ้ย
แม่ฮะผมหิวอ่ะ
โอเคจ้ะ มาลองกินมาม่าสูตรจีนกันดีกว่าเนอะลองใช้ตะเกียบดูจ้ะ อร่อยจังเลยอ่ะไฮไฟหน่อย
ชอบฮะ
ชอบไหม <laughs> แม่เองก็ชอบ แม่ละชอบประเทศนี้จริงๆเลย โอ้โหคริสดูสิจ๊ะ
อ๋อฮะ
หมวกเนี่ยน่ารักจังเลยแต่ว่าที่นี่ประเทศอะไรอ่ะ
โอ้ ดูดิฮะ
ว้าว ไหนมาเปิดดูสิ ครับโห ว้าว คริสดูสิจ๊ะ ชะดา โอ้โห นี่มาตกแต่งกันดีกว่าเนอะระบายสีเลย ว้าว สวยจังเลยเนอะ การผจญภัยไปที่ต่างๆเนี่ยสนุกจังเลยเนาะ
ใช่แล้วแม่
ได้เวลาทำความสะอาดแล้วละจ้ะ อันนี้มาช่วยกันนะ อ่าฮะ
ทาดา มาเรียนรู้เรื่องตัวเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมายเลข1หาลูกอมพิษ <laughs> แหวะ หมายเลข2 1 2ว้าวไปกันเลย ยูฮู โอ้เย่ หมายเลข3บอลลูน 1 2 3มาเจาะบอลลูนกันเย้ หมายเลข1หมายเลข3หมายเลข3หมายเลข4เบบี้คริสกำลังกินอยู่1 2 3 4หมายเลข1 กล้วย หมายเลข2 แตงกวา
No!
หมายเลข3แครอท หมายเลข4บรอกโคลีอี หมายเลข5ว้าวโฟมสี
1 2 3 4 5
ว้าว ว้าว ไปกันเลย หมายเลข6โดนัท ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ วานิลา ผงโรยช็อกโกแลต ผงโรยวานิลา1 2 3 4 5 6หมายเลข7สมูทตี้เหรอ ผมชอบสมูทตี้ มาทำสมูทตี้กัน1 2 3 4 5 6 7
อร่อยจัง
อร่อย 8สลาม ว้าว นิกกี้ ดูนี่1 2 3 4 5 6 7 8สลาม8อัน มาเริ่มกันเลย ว้าว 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 เย้ มาแกะอันต่อไปกันเลย yes ว้าว ฮึบฮึบปิ้วปิ้วปิ้ว น่ากินจัง วู้ นายชอบสลามไหม ต่อไป หมายเลข9หา ว้าว9 กล่อง มาแกะกัน โอ้โอ้ อา อา หา โอ้
Oh no!
อา No! อา ฮา อาไม่นะอา หา ของเล่นวลาและนิกกี้เจ๋ง10ว้าวลูกบอล เย้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จทีนี้เราก็นับเลข1 ถึง 10ได้แล้ว